ช่วงบ่ายของวันณสถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ ผมมานั่งรอเพื่อนของผมเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่แตง อีกหนึ่งอำเภอน่าเที่ยวในทุกช่วงฤดูของจังหวัดเชียงใหม่เลยฮะ
ทริปของวันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวแม่แตง challenge ของทริปในครั้งนี้เนี่ยเราจะไปโดยการที่ไม่เปิด Google Map
เราใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเพื่อมาถึงยังอำเภอแม่แตง เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า และเป็นช่วงเวลาที่เรายังหาทางไปที่พักของเราในคืนนี้ไม่เจอ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะถึงที่พักกี่โมงเลย ปัญหาคือกูไปที่พักไม่ถูก ดอยม่อนเงาะอยู่ที่ไหนไม่รู้ ไม่มีป้ายด้วย ขับเข้ามาคือไม่เห็นป้ายเลย แค่เดี๋ยวถามเขาเอาก่อนที่มันจะมืดนะพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วโอเค let's go
การแข่งกับเวลาในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ยังไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับการที่หาทางไปที่พักไม่เจอ เราใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงและระยะทางอีกหลายกิโลเลยฮะ เพื่อสัมผัสประสบการณ์ในการหลงทางอย่างเต็มรูปแบบ
โทษนะครับ พอดีผมจะไปม่อนเงาะอะฮะ ไม่รู้ต้องไปทางนี้หรือทางนู้น ทางนี้อะครับ
ไปถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาตั้งไปปลายเลย
เอาเหรอ โอเคครับผมครับ เขาบอกตีย้อนกลับไปเหรอ พอดีจะไปม่อนเงาะอะฮะ ผมต้องไปเลี้ยวขวานี่ใช่ไหมครับ ม่อนเงาะอะครับ อ๋อ
เลยวัดสุเมืองไปอ่ะ
วัดตะเปิง โอเคครับ ขอบคุณครับ
บางครั้ง challenge ในการไม่ดู จี พี เอส ในการเดินทางครั้งนี้เนี่ย ก็ดูจะทำให้เราเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อถามทาง จนเกิดคำพูดติดหู
โทษนะครับ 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 มึงว่าเราหลงกันปะวะ กูว่า challenge การไม่ดู จี พี เอส แม่งก็หนักหน่วงเหมือนกันวะ มึงว่าเขาบอกทางผิดหรือเราโง่วะ
กูว่าน่าจะเราว่ะ
แต่ที่เราเข้ามาเนี่ยคือแม่งมีแต่ป่าหมดเลยแล้วแบบว่า กูจะไปถามใครวะ เจ้าจอดยอดมากเลย
และไม่นานเราก็เจอกับป้ายข้างทางเล็กๆที่อยู่ตรงซ้ายมือ อีก เจ็ด กิโลเมตร เพื่อมุ่งหน้าสู่ดอยม่อนเงาะ
เจ็ดกิโล
กับเส้นทางที่เรียกได้ว่า โหดเอาเรื่องไม่แพ้ที่ไหนเลยฮะ และแล้ว เราก็มาถึงที่พักของเราในวันนี้ จูเลี๊ยะแคมป์ ม่อนเงาะ
ติดต่อห้องพักที่จองไว้อะครับ
ชื่อนิกกี้เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ทะเลหมอกมีไหมฮะ
ต้องรอลุ้น
เป็นไงบ้าง
อืมแต่ปกติมันมีไหมมันเยอะไหม
ครับรอลุ้นกันนะ ครับผม ที่จริงถ้ามีฝนคืนนี้นะถ้ามีฝนฝนช่วยสักหน่อยนะพรุ่งนี้มีโอกาสเจอครับผม
อ่า เห็นเลย ลงซะด้วย
แต่ด้วยความที่
สงสัยไม่มี
พัดแจ๋วเลยเต็มวงเลย
อาจารย์ขึ้นเลย
ถึงที่พักกันแล้วฮะ ห้องที่เราจองไว้คือห้องหนึ่ง อยู่มุมอยู่มุมสุดเลย ข้างล่างจะมี ลานถ่ายรูปนะ แล้วก็มี ลานแคมป์ ต้องขึ้นที่ไหนวะเนี่ย โอเค เฮ้ยแต่วิวมันดีมากเลยนะเว้ย ต้องบอกว่าเป็นอีกวันนะฮะที่หลง
แต่ทางโหดนะโหดนะใกล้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 ๆจะขึ้นถึงอ่ะคือทางโหดมาก
เฮ้ยทางทางโหดจริง เอ่อทางมันเปียกมันลื่นอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วทางคือเข้ามาคือแบบแม่งเป็นป่าหมดเลย ตอนแรกแม่งแบบขับเข้ามาแบบไอ้เหี้ยกูมาถูกทางปะวะ ข้างล่างมันจะมีเอ่อแคมป์ที่เขาไว้กินคงกินข้าวกินหมูกระทะกันนะนะ แล้วก็มีโฟกซองโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ข้างหน้าเราจะเห็นวิวแบบ ร้อยแปดสิบองศา ถ้าถ้ามีโอกาสดีนะ เราจะเห็นหมอกข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเลหมอกหมดเลย แบบร้อยแปดสิบองศาหมดเลย ยังคงเป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมเช่นทุกครั้งนะฮะ การตื่นเช้าๆมาดูพระอาทิตย์ขึ้นชมทะเลหมอกเนี่ยยังคงเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเสมอ เช้านี้ทะเลหมอกอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่มีพอประมาณนะ มีให้เราได้เห็นอยู่บ้างนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนไม่ตก แพลนของเช้านี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวม่อนเงาะนะฮะ เดินขึ้นไปนะฮะ พี่ก็บอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะ ขึ้นไปไปกลับก็ประมาณชั่วโมงนึง ข้างบนน่าจะวิวสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ต้องลองไปดู เป็นชุดกาแฟกับ แซนด์วิช อันนี้ไงที่มึงบ่นน่ะอยากดริฟป่ะเนี่ยนี่แหละ
เออก็เนี่ยไงคุณจะคิดครับเล่นทำเมนูทำเมนูอะไรครับ
นะมันคือความฝันครับ ความฝันตั้งแต่สมัย หนุ่มๆอ่ะ
ครับว่าไง
อยากปั่นกาแฟ
เออ
อือหือร้อนเหมือนกันนะ ปกติแถวบนดอยมันจะปลูกกาแฟด้วยไง พวกไอ้โรบัสต้า อาราบิก้า ปาปริก้า อัลปาก้า
ไม่ใช่แล้วสองสองสามอันหลัง
ไอ้สัตว์ไม่น่าใช่ว่ะ
สองสามอันหลังก็ไม่น่าใช่แล้ว
เป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมครับ ไอ้เหี้ยกูพูดคำนี้ประมาณสิบรอบแล้วนะเช้าเนี่ยอย่าลมตีมา โอ้เป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมครับ เอาอีกแกกู
รอบที่สิบเอ็ด
ไอ้สัตว์ติดปากว่ะเอาละเตรียมตัวขึ้นดอยว่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่รู้สึก ยอดเยี่ยมมากเลยนะ ตรงนี้คือวิวดีมากเลยนะ จะเป็นแบบชิงช้านะ นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ เออแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแบบตรงเลยนะ ตรงแบบตรงเป๊ะๆเลยนะ แบบเออวิวดีมาก คือทางทรหดจริงกว่าจะมาถึงเนี่ยนะ แต่พอมาถึงแล้วอะคือแบบบรรยากาศนี่คือแบบ คือถ้ามีสิบอะให้สิบอะ จริงๆคือแบบโอเคโอเคแบบโอเคจริงๆอะ
ตอบโจทย์
การเดินยังคงเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะฮะ ถูกป่ะ
สู้ดิ ถอดแมสก่อนนะจะหายใจไม่ทัน
เดี๋ยวหายใจไม่ทันไม่ใช่หรอ
จะหายใจไม่ทัน
น่าจะไม่ไกลนะมันเป็นดอยลูกข้างหลังที่เรานอนนี่แหละแต่ว่ามันไม่มีทางขึ้นเราต้องไปเดินอ้อมเฉยๆไหนๆมาแล้วมันต้องไปให้สุดนะเฮ้ยถึงกับต้องชะงักอะ <laughs> ทางโคตรชัน โอ้โห ไอสัตว์พูดไม่ออกมึงพูดดิ นี่คือทางที่เราจะไปกันนะฮะ
ไม่ต้องพูด เอาเอาให้เอาแค่กล้องลงไปพอเอาแค่กล้องลงไปดูแค่นั้นแหละ
ทางขึ้นมาอยู่ถึงที่เนี่ยชันแบบสี่สิบองศาไม่มีที่พักด้วยหลังจากนี้ไปน่าจะไม่ชันแล้วเห็นพี่เขาบอกนะเดี๋ยวจะไม่ทัน ถึงแล้วนะฮะ จุดชมวิวดอยม่อนเงาะนะฮะ เอาจริงๆอ่ะถือว่า ระยะทางในการขึ้นมาเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นะแต่ว่าเราเสียไอ้นี่ไงเราโดนตัดกำลังตรงทางขึ้นไงที่มันชันๆอ่ะจริงๆทางขึ้นมาหลังจากทางชันแล้วนะทางขึ้นแบบ ชิวๆเลยแบบเดินขึ้นมาปกติเลยนะฮะขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นวิวแบบ สวยงามมากเลยนะแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะฮะ กูแรงที่ไหนมาพูดวะเนี่ย เหนื่อยครับเอ้ยยอดเยี่ยมครับ โอ้โหตายตายตาย จริงๆที่ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออยากจะให้หลายๆคนรู้นะว่าจริงๆเนี่ยการเที่ยวแบบแถวม่อนเงาะอะไรเงี้ยมันก็มีที่ให้เราได้ adventure เหมือนกันถ้าคุณสายลุยสายเดินป่าอะไรเงี้ยที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ต้องมาให้ได้นะอย่างน้อยการที่เราขึ้นมาที่นี่เนี่ยนอกจากเราได้เผาผลาญแคลอรี่ที่มากมายของเราแล้วเนี่ยขาขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะแบกกล้องแบกนู่นแบกนี่แต่ว่าขากลับเนี่ยเราจะแบกประสบการณ์เพิ่มไปอีกนิดนึงนะ อย่างน้อยทริปนี้เราก็พิชิตแล้วนะ ยอดดอยม่อนเงาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ยอดเยี่ยม
ทางขึ้นนี่แบบ <laughs> เออหือ
เออ ไม่มันชันตอนแรกแต่ว่าเออทางเดินมันก็โอเคอย่างน้อยก็ถือว่าเราพิชิตแล้วล่ะนะ มีหลายคนถามว่า คนเราจะต้องออกเดินทางอีกไกลแค่ไหนถึงจะเจอจุดหมายที่แท้จริง แต่จริงๆแล้วไม่เลยฮะ อยู่ที่ว่าเราได้วางความสุขของเราไว้ตรงไหน ตรงจุดหมายปลายทาง หรือทุกๆที่ระหว่างทาง เพราะบางทีสิ่งที่เราต้องการเนี่ย อาจจะไม่ใช่จุดหมายที่แท้จริง แต่อาจจะเป็นความสุขที่แท้จริงก็ได้ นี่คือทางชัน สี่สิบห้า องศาที่เรา ที่เราได้พูดถึงกันนะฮะ มันเป็นคอนเทนต์จริงๆมันไม่อะไรหรอกมันไม่ได้ชันได้ได้ลื่นอะไรหรอก
น่าจะคอนเทนต์แล้วแหละ
อันนี้คอนเทนต์อันนี้คอนเทนต์อันนี้ acting มีร้อยเต็มร้อยขาขึ้นระวังร่วง ขาลงระวังลื่นสุดยอดตายตายตายคือทางขึ้นอ่ะมันดีแหละแต่มันจะหนักแค่ตรงนี้แหละ คือถ้าเรา ผ่านจุดนี้ไปได้อะทางเดินข้างบนน่ะ ขี้กระปิว
อาบน้ำก่อน
เรียบร้อย มึงดูตูดกู
คอนเทนต์จัด
มึงดูตูดกู คอนเทนต์จ๋าเอ้ย เละ
นี่แหละเดินป่าสายแรนเจอร์
เละ หาข้าวกินก่อนนะไม่ไม่มีแรงแล้ว
ได้ปะ
ไป